สิย่างลงไปเบิ่งแปลงนาที่เขาดำแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ประมาณข้างบน อยู่ห่างจากแปลงเขาดำพูนประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนะเอาก่อนหอดแปลงนาส้มไปก่อน ขิงข่าตะไคร้กล้วยใหญ่เน่บ่ใหญ่เน่กล้วย แต่กำลังติดใหม่ ขิงข่านี่ติดละบ่คันได้ไปขยายกันเวลาบ่คันพอ ยากเฮ็ดแทนเขาบ่ได้ ผู้นั้นให้ปลูกไว้ปีก่อน จนออกดอก ดอกนี้เนี่ยลงมาข้างล่าง นายที่ว่าจะดำมีอยู่สามแปลง แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองดำแล้วแปลงที่สามฝั่งนี้ เดี๋ยวจะดำปึงต่อต่อไป เดี๋ยวจะเดินดูใกล้ๆเดินดูใกล้ๆก็ดำมือนี้ได้น่าจะประมาณหกไร่สี่ไร่ถึงหกไร่นี่แหละสาน้ำไงสอกน้ำไว้ มีปลาอยู่นิดหน่อยบ่ได้ย่างลงมาโดนเติบละโอ้มันนี้บางอย่างกระจิตอ้อดำให้นี่นำให้นี่ได้ประมาณสักงานกว่าสักงานกว่าละแปลงที่เขาดำแล้วน้องว่าประมาณสี่ไร่แต่จริงๆกดเครื่องคิดเลขมึงอาจจะหกไร่แปลงเดี๋ยวไปวัดมึงอีกทีหนึ่ง นี่ย่างเบิ่งไกลๆ นี่แปลงที่หนึ่งที่ดำวันนี้ น่าจะประมาณหกไร่หรือเจ็ดไร่พุ่นล่ะวะ เดี๋ยววัดเบิ่ง ย่างลงกันเทหน้าตกกลางเลยเนี่ย ดำแบบดั้งเดิม ใส่คนดำ เดิมดี เออฟังเนี่ย บ่คันได้ดำ แดด จ้า ขนาดสิบหกโมงแล้วเด้เนี่ย หกไร่อยู่ดอกเนี่ยหกหรือเจ็ดไร่พุ่นนะเนี่ย เป็นสุด กว้างอยู่ไหม น้องว่าสี่ไร่บ่แม่นดอก กว้างเติบกว้างเติบ เดี๋ยวเดินรอบดู มีสะพานย่างข้ามพร้อมต้น พอดีแหละจะย่างอ้อมไปทางเถอะ เป็นขึ้นนะ ว่ากว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน หน้าพ่อ ปู่คำเฟือ ทั้งหมดมันสี่สิบไร่พุ่นละ แต่หน้าทงนี่น่าจะประมาณ สิบกว่าไร่ สิบห้าไร่อะไรบ่แน่ใจ ตัดไปเป็นน้ำไปละสิบไร่ละ หายไปหลายเติบ เดี๋ยว ย่างข้ามสะพานก็แข็งแรงอยู่บ่ล่ะ เทียดตึกตึกตึกโอ้แข็งแรง อ้าวอ้าวอ้าว เกือบไปตัวนี้ นี่ต้นยูคา ยูคาผมปลูกไว้ เมื่อสองปีก่อน ต้นสูงก็ประมาณสี่ห้าเมตรละ ง่ายที่สุดกับหกเมตร ลำต้นประมาณ สองนิ้วสามนิ้ว ยังบ่ถึงสี่นิ้ว ว่า ถึงสี่นิ้วจะตัด ให้มันแตกใหม่ เบิ่งชัดๆ นะครับ หน้าดำนะครับหน้าดำ ดำเนี่ยปีนี้ลงทุนดำน้ำจะท่วมเด้ โมเป็นแนวเด้ สาลงทุนดำ ท่วมเสียกันบ่ได้ แต่ว่าเขาว่าจะแรงหรอกปีนี้แต่ว่าฝนตกดีเหลือเกิน ทั้งนี้ฝนตกดีเหลือเกิน เอาแผนเบิ่ง มุมฝั่งทางทิศเหนือ แผนไปทางทิศใต้ ต้นยูคา ต้นนี้ต้นเก่า มาขั้นตัด อาจจะหน้าแปดละ ต้นนี้ต้นใหม่ สองปี ถือว่าโอเคอยู่เติบอยู่ ปลูกเป็นวัฟเฟิร์ ตัวนี้เกิดเอง เกิดเองก็ใหญ่คือกัน ฝั่งนี้ปลูก ฝั่งซ้ายขวามือ ขวามือปลูกบ่ได้ปลูกเกิดเอง ซ้ายมือปลูก อ่ะสี่นิ้วก็มีละ ต้นสี่นิ้วก็มีละ มีบางต้น ขนาดพร้อมตัดละ บ้านผมนี่เขาก็ดำนากันหว่านเขาเนาะ นี่ก็ว่านไปแล้วแหละ ปรากฏว่าตกฝนตกดีหลายมาท่วมตายจ่อย เลยต้อง เอากามาเพาะ ดำใหม่ ดำใหม่จ่อย ลงทุนอีกจ่อย ชีวิตชาวนา ชีวิตสร้างคือผมนี่มาจอบเขาเขาถ่ายรูปอย่างเดียว ปีนี้ก็บ่ได้ซอยน้องจ่อย เฮ็ดบ้านเดียว เฮ็ดบ้านให้แม่ เงินเบิด จ่ายค่าลำดำนาบ่ฮู้ว่าสิเบิดจักบาท อ้าว อันนี้ คลิปนี้ ขอ ยุติ ไปเพียงส่ำนี้มื้อนี้ เบิดแรงแล้วไปปรับทีมื้อนี้ปรับทีเบิดแรงแล้ว ปลูกหญ้าบ้านให้แม่ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ